คลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปเจ้าไก่อ้วนกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปก่อนเลย แล้วก็วาดปีกให้เขา แล้วก็วาดเส้นโค้งตรงกระหม่อมเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วาดหงอนไก่ครับ แล้วก็วาดปีกให้เขาอีกทีหนึ่ง วาดปากครับกำลังอ้าปากนะครับ ลองวาดตามผมดูนะครับ เสร็จแล้วก็วาดลูกตาให้เขานะครับ วงกลมๆใหญ่ๆพอประมาณนะครับ แล้วก็ถมดำครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ลองวาดดู แล้วก็วาดขีดๆครับ ตรงแก้มเขา แล้วก็วาดเท้าให้เขานะครับ แล้วก็วาดหางให้เขาครับ เสร็จแล้วครับ ไก่อ้วนนะครับ แล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับผม คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ ในรูปแบบวาดง่ายๆ ภายใน 1 นาทีนะครับผม ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ